ถ้าคุณบังเอิญมาเจอคลิปนี้ครับ angelnumber สี่แปดสี่แปด นะครับ ไม่ว่ามาเจอเมื่อไหร่ตอนไหนก็ตามนะครับ นี่อาจจะเป็นสัญลักษณ์นะครับที่เกี่ยวกับความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ และการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตของคุณ หมายเลขเทวดานะครับ หรือเทวดาผู้ที่ผู้พิทักษ์ของคุณเนี่ยกำลังส่งเลขนี้นะครับ มาเพื่อสื่อสารถึงโอกาสดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา และการสร้างความมั่นคงในชีวิต เราอาจจะตีความหมายนะครับของ angelnumber สี่แปดสี่แปด ว่า หนึ่ง ความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ เลขสี่เป็นคลื่นความถี่หรือเป็นพลังงานของความมั่นคง ความพยายาม ความทุ่มเท และการวางรากฐาน การสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง หมายเลขแปด เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ และพลังงานของกฎแห่งกรรมที่เลขแปดนะครับ คือ คือความไม่สิ้นสุด คือผลดีๆของสิ่งที่เราทำ หรือเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านออกไป เราจะได้สิ่งนั้นย้อนกลับมาหาเรานั่นเอง เมื่อพลังงานของสองตัวเลขนี้รวมกันซ้ำสองครั้งเป็น สี่แปดสี่แปด มันแสดงถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ผ่านความพยายามอย่างต่อเนื่องของคุณ และยังบอกว่าความพยายามในอดีตของคุณกำลังจะส่งผลลัพธ์ในทางบวกที่ดีให้กับคุณนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกครับ หรือ positive transformation ครับ เลข สี่แปดสี่แปด เนี่ย เป็นเครื่องเตือนใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและโอกาสดีๆนั่นเอง สาม นะครับ การจัดการด้านการเงิน financial management นะครับ เลขนี้อาจจะบ่งบอกถึงการจัดการทรัพย์สิน การเงินอย่างรอบคอบ การมีระเบียบวินัยทางการเงิน คุณอาจจะได้รับผลตอบแทนทางการเงิน หรือโอกาสในการเพิ่มช่องทางรายได้นะครับ ช่องทางใหม่ๆให้กับคุณก็ได้ ถ้าในมุมมองของด้านการงานเนี่ย เลขนี้อาจจะแสดงถึงนะครับ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับความพยายามในระยะยาว คุณอาจจะได้รับการยอมรับในความสามารถของคุณ หรือโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งที่สำคัญ หรือมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับการงานของคุณก็ได้ บางคนอาจจะเป็นการขยายตัวเองต่อไปในสายอาชีพของคุณ หรือการไปเรียนต่อลงทุนในองค์ความรู้ต่างๆ ส่วนในมุมมองความรักครับ ความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่ช่วงที่มั่นคงขึ้นหากคุณกำลังมองหาคู่ครอง เทวดาจะส่งสัญญาณถึงคนที่เหมาะสม คนที่ใช่เนี่ยมาหาคุณก็ได้ ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นคงในอนาคตให้กับคุณนั่นเอง ส่วนคนมีคู่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาของการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงก็ได้นะครับ ในมุมมองการเงินครับ ตัวเลขนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีในการจัดการการเงินหรือกระแสการเงินที่กำลังเข้ามาหาคุณ หากคุณทำตามแผนอย่างรอบคอบนะครับ คุณจะเห็นผลลัพธ์หรือผลตอบแทนที่มั่นคงในระยะยาวนั่นเอง ผมมองว่าตรงนี้มันคือการ การวางแผนทางการเงินของคุณนั่นเองนะครับ วางแผนทางการเงิน เอาเงินไปลงทุนตรงไหนให้มันงอกเงย หรือ อ่าการรอได้ที่จะให้ผลลัพธ์ทางการเงินนั้นมันขยายขึ้นนั่นเองนะครับคำแนะนำครับจากตัวเลขนี้ก็คือ หนึ่ง ทำงานหนักต่อไปนั่นเองนะครับทำงานของคุณต่อไปเลข สี่แปดสี่แปด เนี่ยเป็นการเตือนให้คุณพยายามต่อไป เพราะว่าความสำเร็จเนี่ย มันอยู่ไม่ไกลหรือคุณอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ สอง สร้างรากฐานที่มั่นคงใช้เวลาในการวางแผนอนาคต และจัดระเบียบชีวิตของคุณให้มัน balance สมดุลนั่นเอง เพื่อให้คุณสามารถรับมือกับโอกาสและการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ครับ เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ หากมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่าลังเลที่จะคว้าไว้ครับ เพราะสิ่งนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะครับ หรือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีที่จะเข้ามาหาคุณ angelnumber อ่า angelnumber สี่แปดสี่แปด จึงเป็น ข้อความแห่งความหวัง การเปลี่ยนแปลงและความมั่นคง เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสนับสนุนคุณเพื่อให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ ก็ใครเจอคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตามเพจติดตามช่องนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับ